ที่อวิชชาเป็นปัจจัยเกิดสังขารมีทั้ง10มุมเนี่ย อย่างเรื่องที่เทศเมื่อช่วงเย็นเนี่ย เรื่องนี้ก็ ถ้ามองผ่านตาจะไม่รู้ ที่พระเจ้าท่านตรัสเรื่องสังขาร20 5 4 20แล้วก็ยังไปต่อกับเรื่องของ การสำคัญว่าตายแล้วสูญเนี่ยก็เป็นเรื่องสังขารเรื่องปรุง การสำคัญว่าตายแล้วเกิดใหม่หรือเรามีอยู่ก็ยังเป็นเรื่องปรุงแต่งนะ ก็เลยลึกมากมีหลายมุมมาก อย่าง5 4 20เนี่ยก็คือ ที่แสดงธรรมไปเมื่อตอนช่วงเย็น อย่างการสำคัญว่ารูปเป็นตน ตนมีรูป เอาแค่รูปเป็นตนข้อเดียวกันเอาทีละข้อเลย ท่านการสำคัญว่ารูปเป็นตนเนี่ย คือรูปเป็นเราเนี่ยผมขนเล็บฟันเป็นเราเนี่ยเป็นสังขารเป็นเรื่องปรุงแต่งนะ ซึ่งเกิดจากตัณหาเห็นไหมไม่ใช่คนปรุงนะ นี่ถ้าเรียนปฏิจจ์เต็มรูปแบบมาก่อนก็จะรู้ว่าสังขารเป็นของใครพระเจ้าข้าไม่มี มาจากตัณหาตัณหาเป็นของใครพระเจ้าข้าก็ไม่มีอย่างงี้ มาจากเวทนาใช่ไหมสังขารเกิดจากตัณหา ซึ่งเกิดขึ้นแก่ปุถุชนผู้ไม่เคยสดับ คือไม่เคยฟังไงผู้อันเวทนา ที่อวิชชาสัมผัสตรงนี้ก้อนใหญ่มาก คำว่าเวทนาที่อวิชชาสัมผัสหมายถึงอายตนะธรรม30คือตากระทบรูปเกิดจักขุวิญญาณจักขุสัมผัสเกิดเวทนา ใช่ไหมอันนี้หมดตาก็ได้5ข้อวันนี้ หมด หูกับเสียงจมูกกับกลิ่นลิ้นกับรส กายกับสัมผัสใจกับธรรมอารมณ์อย่างนี้ ก็จะเป็น5กับ6คูณไปเป็น30เขาเรียกอายตนะธรรม30ซึ่งเป็นแก่นพระศาสนาที่เขาทำเป็นซีดีสั้นๆให้ดูไง ว่าแก่นพุทธศาสนาคืออะไรโดยอ้างถึงเรื่องพระอินทร์ ท้าวสักกะลงมาถามพระพุทธเจ้าว่าธรรมะโดยสังเขป คืออะไรอย่างเงี้ย พระพุทธเจ้าก็ตอบว่าสิ่งทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเราอย่างเงี้ย อันนี้พระสูตรนี้จะสั้นอยู่แค่นี้ตอนตอบพระอินทร์แต่จะมีอีกสูตรหนึ่งที่จะขยายเห็นไหมนี่ถ้าเราเรียนสูตรเดียวเราก็จะไม่เข้าใจ นี่หลวงพ่ออ่านทุกสูตร เราพอฟังคำนี้คำนี้มันเหมือนคำนี้นี่ คือที่หลวงพ่อเราเนี่ยสมองหลวงพ่อมันเหมือนห้องสมุด แล้วความจำหลวงพ่อเนี่ยมันไม่ได้จำตัวหนังสือไม่ได้จำเสียง มันจำเป็นเนื้อเรื่อง นั้นเวลาใครคุยหลวงพ่อเนี่ยทำไมหลวงพ่อจำแม่นเพราะเราจำเป็นเนื้อเรื่องแล้วเอาเนื้อเรื่องมาเทียบกัน นี่ความจำเรา เอง ว่าคนคนหนึ่งเจอหลวงพ่อสัก10 ปีที่แล้วงี้นะ เราจะจำว่าวันนั้นเขามาเขาใส่เสื้ออะไร เขาเดินมายังไงเขาเดินมาเจอเราเขาพูดอะไรเห็นไหมนั้นความจำเราจะแม่นเป๊ะเลยเพราะเราไม่ได้จำเป็นตัวหนังสือเราจำเป็น story นั้นเวลาเราอ่านพระสูตรเราจะจำเป็น story แล้วเวลาอะไรที่มันเหมือนกันปั๊บมันจะไปต่อกับอีกบทหนึ่งอย่างที่ว่าเนี่ยนะ เรื่องสังขาร ที่ พระเจ้าขยายแล้วก็พระอินทร์มาถามท้าวสักกะมาถามว่าสิ่งทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเราอันนี้แหละคือแก่นพุทธศาสนา นี่เวลาถามคนว่าสิ่งทั้งปวงคืออะไรเขาจะตอบไม่ได้แล้วเห็นไหม พระเจ้าก็มาขยายผลในเรื่องของการละอวิชชา ว่าสิ่งทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเรา แล้วเมื่อรู้แจ้งซึ่งสิ่งทั้งปวงแล้ว ก็ไม่มั่นหมายด้วยความเป็นสิ่งทั้งปวงนะแล้วสิ่งทั้งปวงคืออะไรเล่าเห็นไหมมันจะมีขยายตัวนี้อีกทีหนึ่ง สิ่งทั้งปวงก็คือตากระทบรูปทำให้เกิดจักขุวิญญาณจักขุสัมผัส แล้วก็เวทนาจากจักขุสัมผัสก็เป็น6 5 30อย่างนี้ก็เมื่อเห็นอย่างนี้แล้วก็เห็น ตาเป็นโดยประการอื่นเห็นรูปเป็นโดยประการอื่น เห็นจักขุวิญญาณเป็นโดยประการอื่นอย่างนี้เห็นจักขุสัมผัสเป็นโดยประการอื่นเห็นเวทนาเป็นโดยประการอื่นอย่างนี้ถึงจะละความยึดมั่นในสิ่งทั้งปวงเห็นไหมอันนั้นถ้าเรียนสูตรเดียว พอสิ่งทั้งปวงมันก็ยึดมั่นถือมั่นงงแล้ว แล้วก็มาต่อเนี่ยธรรมทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเรา ธรรมทั้งปวงก็คือบทอายะที่3 30เองและบทนี้ก็ถือว่าเป็นแก่นพุทธศาสนา เพราะเป็นการละอวิชชาและก็ยังเป็นการปฏิปทาที่ ก็คือเห็นตาเป็นอนัตตาเห็นรูปเป็นอนัตตาจักขุวิญญาณเป็นอนัตตาจักขุสัมผัสเป็นอนัตตาเวทนาเป็นอนัตตาเห็นไหม6 5 30ไปแล้วเพราะเอ้า ได้พอเราศึกษาทุกเล่ม มาให้ออกก็เห็นภาพรวมเอ้าบทนี้เป็นบทหลักเลยนี่เป็นบทหลักเพราะทุกอย่างต้องมาลงจุดนี้ที่ท่านลงไว้ว่า อุปทานวิธีละอุปทานใช่ไหม อุปทานเรารอบรู้แล้วหรือรอบรู้อุปทานก็จะมีการละอุปทานละยังไงก็ เห็น ตาตามความเป็นจริงเห็นรูปตามความเป็นจริง จักขุวิญญาณตามความเป็นจริงจักขุสัมผัสตามความเป็นจริงเห็นไหมเวทนาตาม6 5 30แล้วเอ้าหมดเดียวก็หมดเลย ละสังโยชน์ละยังไงแล้วก็ตอบในบทนี้นะ ละตัณหาละยังไงก็ละในบทนี้อีกละอนุสัยละก็ละในบทนี้อีก มันครอบคลุมกว้างมากบทนี้ที่ว่าเป็นแก่นพุทธศาสนาแต่ว่า มันต้องเข้าใจกันว่าหรือท่านอาจจะเทศหลายมุมหลายแบบ หลายสำนวนแล้วกันนะ ที่พระอุทานว่า ครับองค์เข้าใจการเทศนาโดยพิสดารของพระพุทธเจ้าและพระเจ้าข้าคือเทศหลายแบบหลายมุมหลายการเปรียบเทียบแต่ว่าเรื่องเดียวกันหมดนะ นี่พอเราอ่าน ทุกฉบับแล้วกันนะคุณหมอศึกษาทุกฉบับเราจะได้เป็นภาพรวมไง แต่ถ้าอ่านบทเดียวมันไม่เก็ต ที่ตอนนี้อวิชชาสัมผัสเห็นไหม เวทนาที่วิชาสัมผัสมันก็คืออายะที่ทำ30นี่เองนี่ไง ที่ถ้าคนไม่ได้ศึกษาบทอายะที่ทำ30มาก่อน อ่านก็ว่าเวทนาที่วิชาสัมผัส ไม่เห็นภาพเห็นไหมไม่เห็นภาพแล้วก็ตอบโจทย์ไปได้ถอดโจทย์ไปได้ นี่อวิชชาสัมผัสไม่รู้ว่ารูปไม่ใช่รูปถ้าละวิชาแล้วเห็นตาเป็นอื่นเห็นรูปเป็นอื่นจักขุสัมผัสเป็นอื่นจักขุวิญญาณเป็นอื่นจักขุสัมผัสเป็นอื่นเวทนาเป็นอื่นเห็นไหมอันนั้นไอ้เวทนาที่สัมผัสไปถูกละไปตัณหาก็ถูกละสังขารก็ถูกละ ถ้ากล่าวว่าไม่แต่สังขารมันก็ไม่เที่ยง เกิดจากเหตุปัจจัย คือเกิดจากตัณหาตัณหาก็ไม่เที่ยงเกิดจากปัจจัยคือเกิดจากเวทนา เวทนาก็ไม่เที่ยงเกิดจากเหตุปัจจัยเกิดจากผัสสะผัสสะก็ไม่เที่ยงเกิดจากปัจจัยเกิดชนะอายะก็ไม่เที่ยงอีกแต่อวิชชามันก็ไม่เที่ยงเรียกว่าเป็นการสิ้นอาสวะโดยมีระหว่างขั้นคือมันหลุดทั้งยวงมันไม่สะดุดไง คำว่าไม่สะดุดหมายถึงว่า คนบางคนแล้วกันนะอย่างลูกศิษย์หลวงพ่อคนหนึ่ง มีร้านขายของแล้วคนเขาก็มาจอดรถหน้าร้านของตัวเองที่ห้ามจอด ก็ไม่พอใจบอกว่า ช่างมันตัณหาของพวกมันเห็นไหมอันนี้ก็เรียกไม่หลุดเรียกว่าตัณหาเนี่ยเป็นของเขาเป็นของคนอื่นอย่างนี้อ๋อรู้แล้ว หลวงพ่อไม่ใช่ตัณหาของเขาเอาเข้าใจแล้วเวทนาของมันเห็นไหมเวทนาเขาทำเวทนาเขาทำเราเราทำเขาติดอีกเห็นไหมเวทนาไม่ใช่เขาไม่ใช่เราขอเข้าใจแล้วมาจากผัสสะ ผัสสะเป็นของใครอ๋อเข้าใจแล้วมันตาหูจมูกลิ้นกายใจของพวกเขาไม่ใช่อีกติดอีกแล้วคุณหมอเห็นไหม แล้วมันต้องมาสุดท้ายเนี่ยว่าไม่มั่นหมายซึ่งใจเห็นไหมไม่มั่นหมายซึ่งตาหูจมูกลิ้นกายไม่มั่นหมายซึ่งกายไม่หมายอันนี้ถึงจะหลุดจริงมันก็ไม่จะติดทั่วไปนะ ช่างมันเถอะตัณหาของพวกมันพวกมันพวกมันตัณหาจัดอ่ะมันมีเขามีตัณหาที่ไหน จนถึงอ๋อเข้าใจแล้วไม่ใช่ตัณหาของพวกมันหรอกเวทนาของพวกเขาต่างหาก เขาทำเขาก็ต้องรับครับผมไม่ใช่ เรียกได้ว่ามันสิ้นอาสวะโดยไม่ระหว่างขั้นคือมันหลุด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 อย่างนี้ไม่ใช่ไปติดตัวใดตัวหนึ่งจนถึงไปติดว่าอ๋อเข้าใจแล้วมันเป็นตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ใช่ มันต้องไม่มั่นหมายโดยความเป็นตาความหูจมูกลิ้นแล้วก็ไม่หมายด้วยความเป็นกายไม่หมายด้วยความใจนี่ถึงจะหลุดจริง นี่เปรียบเทียบง่ายๆนะว่า สูตรพวกเนี้ย แล้วหลวงพ่อก็เอามาต่อกันในตอนสอนไงแต่ว่ามันอยู่คนละหน้าคนละเล่มหรือคนละ อะไรก็แล้วกันนะ ที่รวบรวมไว้ที่นี่จะรวบรวมไว้เยอะมากหลาย หลาย หลายความต่อเนื่องแล้วเพราะพระที่จะต้องเรียนอย่างสังขาร10 มุมอย่างเงี้ย มีความลึกอยู่คือแค่อวิชชาปัจจยาสังขาราเนี่ยนะ อวิชชาเป็นปัจจัยสังขารจึงนี้มันแค่2คำเห็นไหม แต่2คำนี่หลวงพ่อค้นมา40 กว่าปีนะเฉพาะ2คำเนี่ย สมัยตอนนั้นบวชอายุ30 กว่า อยู่แถวเมืองกาญพระท่านก็ถามว่า หลวงพี่พิจารณาธรรมะข้อไหนอยู่ บอกพิจารณาเรื่องอวิชชาเป็นปัจจัยเกิดสังขาร คือมันต้องค้นเองลองเอง ลองปฏิบัติเอง ลองผิดลองถูกอ่ะแล้วก็ลองเพิ่มเติมองค์ความรู้เข้าไปคือได้มา2คำใช่ไหมอวิชชาเป็นปัจจัยสังขารจึงมี แล้วมันปรุงสังขารได้ยังไงใช่ไหม ทำไมถึงต้องปรุงสังขารเนี่ยพอค่อยๆถอดโจทย์ไปเรื่อยเนี่ย จนถึงพระสูตรเนี่ยพวกนี้ก็ไปเรียนกัน ปี59ต้องท่องก่อนนะ ต้องท่องให้ได้นะจะอยู่ที่นู้นต้องท่องให้ได้ทุกคนก่อนท่องเรื่องสังขารเกิดจากตัณหาอันเวทนาที่ต้องท่องให้ได้เพื่อจะค่อยเข้าไปแกะสภาวะหลังจากที่ท่องแล้วก็ไปดูว่าตัวนี้มาจากตัวนี้ตัวนี้มาจากตัวนี้ ยกตัวอย่างให้ฟังนะเรื่องสังขารข้อเดียวนะโอ้ย แต่ตอนที่เก็ตพระสูตรนี้นะมันจะเห็นรอยต่อชัดขึ้นไงว่าอวิชชาเป็นปัจจัยเกิดสังขารมันมีจิ๊กซอว์อยู่5ตัว แล้วว่าสังขาร มันคือกิริยาปรุงแต่ง เอาสังขตธาตุเนี่ยมาปรุงแต่งให้สำเร็จรูปให้เรียกว่ารูปเห็นไหมมันไม่ใช่รูปคุณหมอทีแรก คือในจักรวาลที่หลวงพ่อบอกมันมีธาตุอยู่2ตัว คือในจักรวาลมันมีธาตุอยู่2ตัวที่หลวงพ่อใช้คำว่าไอ้ สังขตธาตุมันดีลาดไปบนอสังขตธาตุเห็นไหม มันเป็นภาษาที่สวยงาม แต่เราก็ค่อยๆเปรียบเทียบว่าไอ้สังขตธาตุมันคืออะไรที่พุทธเจ้าท่านตรัสเนี่ย ว่ากิริยาที่มันปรุงแต่งสังขตธาตุให้ประชุมกัน ให้สำเร็จรูปให้เรียกว่ารูปเห็นไหมคือมันยังไม่ใช่รูปทีแรกมันเหมือนมาม่านะปรุงให้มันสำเร็จรูปให้เรียกว่ามาม่าอย่างนี้เป็นต้นแต่มันไม่ใช่มาม่านะทีแรกมันประชุมกันปรุงแต่งไงแต่มันเป็นสังขตธาตุทั้งหมด นี่ก็ต้องเข้าใจว่าไอ้สังขตธาตุเนี่ยมันเป็นยังไงสังขตธาตุมันมี3ลักษณะใช่ไหมมีการเกิดมีการเสื่อม แล้วก็ขณะที่ปรากฏมันก็แปรปรวนอย่างนี้นั้นทั้งจักรวาล ที่ปรากฏให้เห็นเป็นสังขตธาตุทั้งหมดคือมีเกิดเสื่อมแล้วก็แปรปรวนเกิดเสื่อมแต่ว่าไม่มีชื่อทีแรกไม่มีชื่อ นี่พออายตนะมันมาสร้างตาขึ้นมามันก็ไปเห็นไอ้มวลสารที่ไม่มีชื่อนะแล้วก็เป็นปรากฏไอ้เป็นไอ้ละอองเหมือนกับก้อนเมฆแล้วกันดูไกลๆมันก็เหมือนกับเป็นรูปไงเข้าไปใกล้ๆมันไม่ใช่รูปมันเป็นแค่ขุนเขาแห่งละอองน้ำ ซึ่งไอ้ขุนเขาก็ไม่ได้มีตัวตนไอ้รูปที่มองเห็นไกลๆเหมือนช้างเหมือนพญานาคก็ไม่ได้มีตัวตนอยู่จริงมันเป็นแค่ความไม่รู้ที่ไปมองแล้วสรุปเรียกว่ารูปอย่างนี้ นี่ก็สังขารนะเอาสังขตธาตุมาประชุมกันปรุงแต่งให้สำเร็จรูปให้เรียกว่ารูป อันนี้เป็นสังขตธาตุส่วนอสังขตธาตุเนี่ย มันคือธาตุที่ไม่มีการเกิด ไม่มีการเสื่อมแล้วก็ขณะที่ปรากฏก็ไม่แปรปรวนก็เพราะว่ามันไม่เหตุปัจจัยปรุงแต่งไงเรียกอสังขตธาตุแล้วไอ้สังขตธาตุกับอสังขตธาตุมันจะดีลาดอยู่ร่วมกัน ก็คือสังขตธาตุมันจะดีลาดผ่านไอ้ความไม่ปรุงแต่ง แต่ถ้ามันมีแต่ก้อนทึบอย่างเดียวมันไม่มีสเปซเลยไอ้สังขตธาตุทำงานไม่ได้ แต่มันมีตัวสภาวะที่มันไม่ปรุงแต่งไอ้ตัวนี้แค่ผ่านไปเฉย ในบทสุดท้ายที่หลวงพ่อก็ใช้คำว่า เหมือนบูเมฆเลิงลำแต่ไม่เปื้อนฟ้าใช่ไหมเหมือนละอองรุ้งฉาบทาฟ้าหลังฝนอย่างเงี้ยมันเป็นแค่สังขตธาตุที่มันผ่านอสังขตธาตุไปเฉยๆอย่างเงี้ยแต่หาทางอธิบายไงให้คนเข้าใจและเห็นภาพ ที่มันสำคัญที่สุดก็คือว่าไอ้ตัวอสังขตธาตุเนี่ยมันเป็นสันติภาพธาตุที่มันมีอยู่แล้วใช่ไหมซึ่งสันติภาพไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมามันมีอยู่ก่อนตลอดเวลา ไม่เคยจากไปไม่เคยจับกลับมาแต่มันถูกบังด้วยสังขตธาตุต่างหากอันนี้คือการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านะ นี่วิธีการจะนำเสนอเนี่ยคุณหมอได้ออกยัง มันยากที่จะค่อยๆหาวิธีสื่อสารเรื่องราวที่มันที่สุดของมนุษยชาติแล้วกันนะคุณหมอเพื่อให้คนเข้าใจได้หรือว่าเขาใช้หลายวิธีคุณหมอก็เห็นเนี่ย ทั้งศิลปะ ในการวาดภาพในการ เขียนหนังสือเขียนบทกวีหรือในการบรรยายซึ่งต้องยกตัวอย่างหลากหลายเข้ามาช่วยให้เพื่อเกิดองค์ประกอบแห่งความรู้มันผลิบานหรือว่าเห็นภาพองค์รวมได้ อันนี้พูดถึงว่าคำว่าสังขารอันแรกนะ คือเอาสังขตธาตุมาปรุงแต่งประชุมกันให้สำเร็จรูปให้เรียกว่ารูปที่มันไม่ใช่รูปทีแรกเห็นไหมว่าสังขารตัวเนี้ยโอ้โหแค่นี้ก็หลงทางกันเยอะแล้วคุณหมอ เปรียบเทียบสมัยก่อนก็สอนนะ เนี่ยภาพหลวงพ่อก็มาเขียนเส้นดำๆสองเส้นให้คนดูอะไร พอมาต่อกันไงอย่างคิ้วไงไหมจริงๆมันแค่เส้นเดียวมันไม่เป็นคิ้วนะ ถ้าเอาปากกาเขียนแล้วมาต่อกันเป็นคิ้วเงี้ยประชุมกันเป็นเรียกว่าคิ้วเรียกว่าขนตาเรียกว่าผมเรียกว่า จมูกเรียกว่าปาก ประชุมกันทั้งหมดอีกทีนึงสรุปเรียกว่ารูปร่างกายเอาแล้วคุณหมอ มันสังขตธาตุทั้งหมดตับไตไส้พุงมันก็เป็นแค่สังขตธาตุมันไม่มีชื่อว่าตับด้วยซ้ำไป เวลาภาวนาคุณหมอมันเป็นแค่ element ที่มันทำงาน สอดคล้องกันเหมือนฟ้าผ่าฟ้าร้องอ่ะแล้วมันได้มี อายตนะคือตากับหูเนี่ยมันไม่มีเสียงนะ มันเป็นแค่ element ที่เป็นสังขตธาตุไง แต่ว่าไอ้การปรากฏของลูกตาลูกตาต่างๆมันเป็นการปรากฏของทุกข์เพราะมันไม่รู้ตอนที่ ไอ้สมณหารจิตมันเกิดขึ้นแล้วมันเกิดลูกตามัน ไปเห็นสังขตธาตุสังขตธาตุเป็นแค่สังขตธาตุที่เกิดดับเป็นแค่เหตุปัจจัยแต่มันกลับไปเห็นเป็นกลุ่มก้อนแล้วก็สรุปเรียกว่ารูปอันนี้เป็นเรื่องปรุงแต่งแล้วนะเห็นว่ามันลึกมาก อันนี้อันที่หนึ่งเปรียบเทียบอธิบาย สั้นๆนะ ปรุงแต่งไอ้สังขตธาตุให้เรียกว่ารูปเสร็จก็ยังปรุงแต่งว่าไอ้รูปเนี่ยเป็นตัวตน ไอ้คิ้วเนี่ยเป็นตัวตนของเราไอ้ผมเนี่ยเป็นตัวตนของเรานี่มันจะไปกันใหญ่แล้วนะคุณหมอเนี่ยยัง อันนี้ยังไม่พอยังปรุงแต่งว่าเราเลยล่ะเป็นเจ้าของไอ้ผมขนเล็บฟันอันนี้เห็นไหมโอ้ปรุงแต่งกันไปอีกเด้งอีกแล้วไอ้ผมขนเล็บฟันอยู่ในเราแล้วก็มีเรามีเขาอยู่ในผมขนเล็บฟันในหนังในเนื้อในกระดูกตับไตไส้พุง อุจจาระปัสสาวะโอ้นี่มันปรุงเป็นใหญ่แล้วคุณหมอเนี่ยเอาไหม อันนี้อธิบายสั้นๆง่ายๆนะ ปรุงแค่นี้ไม่พอมันก็ยังมาปรุงว่า มีเขาอยู่ในผมขนเล็บฟันที่มาอยู่ในความจำเราอีกผมเหมือนที่หลวงพ่อยกตัวอย่าง คุณทำอย่างนี้นะ ว่าความจำจะเป็นคุณทำไหม คุณทำเป็นเจ้าของความจำไหม ความจำอยู่ในคุณทำไหมเรามีคุณไบเดนอยู่ในความจำของคุณทำไหมมันไม่มีสักข้อหนึ่งแต่มันปรุงเข้าไปทั้งสี่ห้าชั้นนะ ซึ่งเห็นไหมว่าคนทั่วไปไม่เห็นเลย นี่เปรียบเทียบแค่ประเทศอภิมหาอำนาจนะ ที่ว่าฉลาดที่สุดในโลกก็ยังไม่เห็นเลยคุณหมอเนี่ยยังถึงต้องกลับมาหาพระพุทธเจ้ามาพึ่งพระธรรม ไม่ใช่ว่าโอ้พวกนั้นรวยมากเก่งมากฉลาดมากไม่จริงพวกนั้นเป็นประเทศอริยชนไม่จริง ยังไม่ได้เป็นอริยชนยังไม่ได้มีอริยธรรม อริยชนขั้นต้นคือพระโสดาบันไง อธิบายสั้นๆก่อนนะเรื่องสังขารที่ภาวนาจะได้เห็น ว่านี่คืออาหารของสติ มันคือความรู้ที่ถูกต้องที่เป็นเหตุผล พอปรุงแต่งว่ามีตัวตนอยู่ในรูปเสร็จ มันก็มาปรุงเรื่องดีขึ้นมาแล้วคนที่เป็นคนดีคนที่เป็นคนชั่วเห็นไหมก็ปรุงปุญญาภิสังขาร อปุญญาภิสังขารอเนชาภิสังขารขึ้นมาอีก3ตัว ซึ่งจะเห็นดูทั่วไปอย่างนี้ แต่ไม่ได้มีคนดีจริงๆนะแล้วก็ไม่มีคนชั่วจริงมันเป็นปรุงแต่งเห็นว่าแต่ถ้ามันไม่ปรุงแต่งข้อแรกมันจะปรุงแต่งข้อที่2ไม่ได้ข้อที่3มันจะปรุงไม่ได้เห็นว่ามันซ้อนกันมาเรื่อยๆ ที่พอปรุงแต่งว่ามีตัวตน ที่ดีแล้วกันนะ เรื่องดีปรุงแต่งปุญญาภิสังขาร มันก็เอากายเนี่ยไปทำเรื่องที่ดีอย่างเช่นเอากายไปแช่แม่น้ำคงคา รู้ว่ากายมันไปเองได้ไหม ไปเองไม่ได้เห็นไหมเขาเรียกว่ากายสังขารที่มันถูกไอ้ปุญญาภิสังขารผลักดันอ้าวหรือปรุงแต่งอปุญญาภิสังขารไปตบตีไปต่อยกันเนี่ย กายมันไปตบตีต่อยกันเองได้ไหม ไม่ได้มันจะกว่าจะมีการปรุงแต่งเรื่องไม่ดีขึ้นมาแล้วก็ปรุงแต่งว่ามีเราอยู่ในร่างกายมีเขาในร่างกาย มีเราดีมีเขาเลวเห็นไหมถึงจะเอาร่างกายไปตบตีกัน แต่รูปมันไม่รู้เรื่องเลยนะแล้วมันก็ไม่ใช่รูปด้วยเห็นว่ามันปรุง ไหลเด้งมากปรุงหลายชั้นมาก หรือปรุงวจีสังขารใช่ไหม ไปด่าทอแต่ปากมันด่าทอเองได้ไหมไม่ได้ หรือจะไปอะไรสวดมนต์ ภาษาต่างๆที่เขาสวดทั่วโลกหรือว่าไม่กี่ภาษาละ เนาะเยอะแยะไปหมดปากมันสวดเองได้หรือเปล่าหรือมันต้องปรุงดีขึ้นมาก่อน ถึงจะไปสวดนะนะโมเนียวเกียกุงอะไร สวดกี่แบบก็ได้เนาะ แล้วก็ภาษาก็หลากหลายนะแบบตั้งรีจริงได้ไหม ได้นะแต่ฟังไม่รู้นะฟังแต่ก็เพราะดีนะแต่เห็นว่าปรุงวจีสังขารขึ้นมานะ แล้วใครฟานซิดยิบเนาะ เขาก็มาร้องเพลงไทยก็ได้นะเขาก็ปรุงไหมปรุงวจีสังขารเปรียบเทียบง่ายๆนะ ปรุงเอาไอ้เสียงเนี่ยมาต่อเป็นถ้อยคำขึ้นมาทั้งที่ ฟังภาษาจีนก็มันก็เพราะฟังภาษาอะไรก็ไม่รู้แต่ว่ามันก็ปรุง ที่ว่ากายสังขารวจีสังขารจนถึงมโนสังขารหรือจิตสังขารนี่ไง อันนี้ ก็ เป็นจับจะเห็นภาพรวมๆแต่ก็ยังมีอีกมุมหนึ่งอีก อย่างเช่นท่านใช้คำว่าสัญญาเจตนา สังขารมันคือสัญญาเจตนา โดยการ เกิดจากภายในบ้างถูกกระตุ้นจากภายนอกบ้างเห็นไหมสมัยที่เห็นถูกกระตุ้นจากภายนอกเยอะรู้สึกตัวบ้างไม่รู้สึกตัวบ้างอันนี้ก็เป็นสังขารนะคือเพราะอวิชชาเป็นปัจจัยนั่นเทียว ธรรมชาติทางฝ่ายจิตย่อมปรุงแต่งเห็นไหมโดยอาศัยสัญญาเจตนา จากสัญญาเจตนาสี่คือกายสัญญาเจตนาวจีสัญญาเจตนามโนสัญญาเจตนาสุขทุกข์ถึงได้เกิดขึ้น อย่างนี้แต่ก็ต้องอาศัย ความจำว่ามันเป็นรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสกายธรรมารมณ์แล้วก็เติมเจตนาดีร้ายแต่บางทีก็ถูกกระตุ้นจากข้างนอกไง ที่จะเห็นภาพโอ้นี่มันโลกสังขารเพราะทุกวันนี้กระตุ้นกันเต็มไปหมดเลยคุณหมอใน social network ในอินเทอร์เน็ตใน YouTube ในอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเห็นโอ้ พระพุทธเจ้าท่านเห็นละเอียดมากละเอียดกับสายตาคนธรรมดา ปัญญาต่างๆแต่ถ้าไม่ฟังท่านไงที่ว่าปุถุชนผู้ไม่เคยสดับ จะไม่เข้าใจโดยคุณหมอเรื่องสังขารเนี่ย อันนี้ก็เป็นอีกมุมที่ท่านตรัสว่าถ้าเป็นพระอรหันต์ขีณาสพ ท่านก็จะละสัญญาเจตนาข้อนี้เห็นไหมอันนี้ไอ้การที่จะมาเรียนเรื่องสัญญาเวทิตนิโรธเนี่ยมันถึงจำเป็น เพราะถ้าทำในระหว่างวันไม่ได้ก็ไปเข้าฌานทำเอาแล้วไปเห็นความจริงแล้วว่าไอ้สัญญามันดับไอ้เจตนาที่จะเป็นสัญญาเจตนามันก็ดับไปด้วยก็เป็นสังขารสังขารก็ดับไปด้วยอวิชชาก็ดับไปด้วยอย่างนี้คือมันมีวิธีแก้มีวิธีปฏิบัติด้วยไม่ใช่มีแต่ อะไรมีแต่ชี้โทษแต่ไม่มีวิธีปฏิบัติในการพ้นทุกข์นะ พูดถึงว่าแม้แต่สังขารเป็นทุกข์เห็นไหมไม่ใช่คนเป็นทุกข์นะไอ้การปรุงแต่งมันเป็นทุกข์ อย่างปรุงแต่งเอามีเราในรูปมีเขาในรูปไอ้นั่นเป็นตัวทุกข์ที่ว่าทุกข์มีแต่ไม่มีผู้ทุกข์ที่หลวงพ่อทำเนี่ยทุกข์มีไม่มีผู้ทุกข์ อยู่กับทุกข์แต่ไม่ใช่เราทุกข์ ก็ต้องเข้าใจคำว่าทุกข์อีกทุกข์มี3ลักษณะ คือสังขารเป็นทุกข์เนี่ยว่า ไอ้สิ่งที่มันปรุงแต่งเนี่ยมันไม่คงที่เกิดจากเหตุปัจจัยมันทุกข์มี3ลักษณะแล้วมันก็แปรปรวนลักษณะหนึ่งมันไม่คงที่แล้วสองเป็นเหตุปัจจัยแล้วสามมันแปรปรวนถ้ามันใครเป็นเจ้าของอะคุณหมอไม่มีแต่นี่เป็นของธรรมชาติที่ท่านตรัสว่าตถาคตจะมาเกิดขึ้นในโลกนี้หรือไม่ก็ตามเนี่ย กฎธรรมชาติมันก็ตั้งมาอย่างนั้นคือสังขารไม่เที่ยงสังขารเป็นทุกข์เห็นไหมนี่คำว่าสังขารนะ สังขารเป็นทุกข์ไม่ใช่คนเป็นทุกข์นะท่านไม่เคยบอกว่าคนเป็นทุกข์นะ ที่เราก็ทำซีดีที่คุณหมอเราทำมา10 กว่าปีแล้วนะ ทุกข์มีแต่ไม่มีผู้ทุกข์อยู่กับทุกข์แต่ไม่มีผู้ทุกข์อยู่แต่ทุกข์แต่ไม่มีเราทุกข์แต่มันลึกไงที่ว่ามันจะมาปฏิบัติยังไงในวิธีที่จะเข้าใจหัวข้อแล้วแต่จะนำมาใช้ยังไงในชีวิตประจำวัน แต่ว่าการที่จะเอามาโยนิโสไว้เห็นไหมมันก็ช่วยสติมันเกิดดีกว่าที่จะไปให้อาหารอวิชชาแล้วก็ อะไรปรุงเรื่องไม่จริงขึ้นมาจากอวิชชา เห็นว่าปรุงดีไปปราบปรุงร้ายมันก็ปรุงร้ายเหมือนกันนะมันไม่มี <laughs> มันถูกหลอกหมดอยู่ไปใต้อุ้งปีกอวิชชาหมด อันนี้พูดถึงสังขารนะ อันนี้เปรียบเทียบง่ายๆนะ แต่เวลาเรียนแล้วที่พระเจ้าท่านตรัสมันจะสนุก คือพระท่านก็ มาถามพระองค์ว่า พระภิกษุเนี่ย สนุกกับการไปเยี่ยมวัดนู้นวัดนี้ สนุกกับการไปคุยกับพระองค์นู้นพระองค์นี้ คุยโต้วาทีแข่งกันไงใครรู้มากกว่าใครเก่งกว่าสนุกดีไปเยี่ยมวัดนู้นไปเยี่ยมวัดนี้สนุกดีจะถามว่าผู้เช่าสนุกกับอะไร คือท่านสนุกกับวิชา คือสนุกกับความรู้เนี่ยเหมือนหลวงพ่อคุยกับพวกเราเนี่ยหลวงพ่อก็มีความบันเทิงอยู่กับความรู้เห็นไหม คือมองเห็นหลายแง่เลยว่ามันบันเทิงคือมันมีความสนุกกับการได้เรียนเนี่ย เมื่อเช้าตื่นมาเตรียมการสอนพูดถึงมีความสนุกสนานกับการค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมในแต่ละวันนะก็ นำเอามาแบ่งปันญาติโยมพระเจ้าเรียกว่าทำประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ประโยชน์ตนทำให้ได้ซะก่อนแล้วเอาความรู้ประโยชน์ตนไปช่วยคนอื่นเขาจะได้ประโยชน์สองต่อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าพูดถึงประโยชน์ตนที่พระท่านตรัสนะ คือถ้าเป็นพระเนี่ยทำมรรคผลนิพพาน ตั้งแต่ระดับพระโสดาบันขึ้นไปแล้วกันให้มันได้ ประโยชน์ท่านก็คือคนที่เขาทำบุญกับเราเขาจะได้บุญเยอะคุณหมอแต่มันเป็นหน้าที่ที่สมควรทำจริงๆนะคุณหมอว่าจริงไหม ใช่ไหมคำว่าประโยชน์ตนทำประโยชน์ตนให้ได้ซะก่อน ถ้าเขาทำบุญกับคนที่เขาเป็นพระยาบุคคล ญาติโยมเขาจะได้บุญเยอะคุณหมอนี่เป็นคำสั่งพระเจ้านะโยมเพราะว่าประโยชน์ตนประโยชน์ท่านเนี่ยไม่ใช่ ว่าได้ไปว่าได้ผลประโยชน์ แบ่งกันคนละครึ่งไม่ได้แปลว่าอย่างนั้น <laughs> แปลว่าทำประโยชน์ตนคือปฏิบัติให้มันได้มรรคได้ผล ระดับใดระดับหนึ่งญาติโยมที่เขามาทำบุญด้วยเขาจะได้บุญเยอะ ก็เหมือนที่เนี่ยคุณหมอก็เห็นไม่มีวัตถุมงคลขายไม่มีตู้บริจาคแล้วอยู่ไปได้ยังไง <laughs> มันก็อยู่ด้วยประโยชน์ตนประโยชน์ท่านนะ พระที่นี่ผู้ปฏิบัติที่นี่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบญาติโยมมาแล้ว ได้ร่ำได้เรียนก็ช่วยกันหล่อเลี้ยงสถานที่ไว้เพื่อให้คนรุ่นหลังได้ใช้อย่างนี้เป็นต้นยกตัวอย่างนะ ว่าการสนุกกับวิชามันเป็นยังไง บันเทิงอยู่กับความรู้ หลวงพ่ออย่างนี้เราเป็นต้นเลยหลวงพ่อมีความบันเทิงอยู่กับความรู้ ทบทวนความรู้สติสัมปชัญญะก็เหมือนกันเห็นไหมมันบันเทิงอยู่กับความรู้มันอาจหารมันล่าเริงมันก็ดีกว่าขาดสตินะดีกว่าวิปลาสนะ เดี๋ยวมานั่งภาวนาร่วมกัน